เดี๋ยวผมเอา ได้ได้ ขอโทษนะ คนถามไหนวะคนถาม ไอ้คนถามอยู่ไหนวะ
พี่เปิดเลยพี่จั่วเลย
ไม่ไม่ถาม
เอาพี่แบนอ่ะ
หน่วยหน่วยหน่วยฟังเลยหน่วย ฟังถาม
พี่น้องพร้อมยังครับ
ยังไม่พร้อมเลยครับพี่ ไหว้ครู ไหว้ครูยิงธนูก่อน
ป้อมเพชรเดินเดินหน้า
พี่น้องพร้อมยังครับ
พร้อมครับ
อันนี้ต้องเตรียมไหนวางเลย
ครับพี่ครับ
ครับเอาเพชรพร้อมนะครับ
พร้อมครับ
ป้อมเพชรพีเคแสนชัยหรือว่าป้อมเพชรพานทองยิม
ครับผม
ครับผมการเตรียมพร้อมของเราในช่วงนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็การเตรียมพร้อมในช่วงนี้ก็ฟิตซ้อมเต็มร้อยทุกวันนะ ก็ วันชกก็เต็มร้อยแน่นอนเกินร้อยด้วยครับ
เตรียมตัวมานานเท่าไหร่แล้ว
ก็เตรียมตัวมาน่าจะประมาณ เดือนหนึ่งได้เดือนกว่า
ร่วมเดือนได้เดือนกว่าได้
ใช่เพราะว่าหลังจากชกล่าสุดก็พัก ร่างกายอาทิตย์หนึ่งแล้วก็เข้าซ้อม
นะครับหลังจากที่ชกในครั้งที่แล้วนะครับก็มีเสียงจากทางโลกโซเชียลนี่มามากมายเหลือเกินรวมถึงตัวเราเองด้วยนะครับก็ก็สมใจอยากอ่ะเพราะว่าทางด้านของบอสชาตรีก็ก็จัดให้เลยพอรู้ว่าได้ล้างตาอีกทีรู้สึกไงบ้าง
ก็พอรู้ว่าได้ล้างตากับพี่ยอดเหล็กเพชรก็รู้สึกดีใจครับแล้วได้ได้ ได้ชกรายการใหญ่ด้วยก็ รู้สึกดีใจครับผม
นะฮะได้มีการศึกษา เทปการชกในครั้งที่แล้วมาบ้างไหมฮะ
ก็ได้ได้ศึกษาข้อผิดพลาดจากไฟที่แล้วมาแล้วก็ เราก็มีข้อผิดพลาดเยอะครับทั้งเราออกอาวุธเยอะก็จริงแต่ว่าการเข้าเป้าเราน้อยกว่าพี่เขาอะ
ครับไฟนี้ก็เลยต้องต้องทำการบ้านมากเป็นพิเศษ
ไฟนี้ก็ทำการบ้านเยอะครับผมออกอาวุธให้แม่นยำมากขึ้นนะ
อ่าฮะจนถึงตอนนี้ร่างกายเนี่ยเต็มร้อยแล้วแน่นอนนะฮะทีนี้ก็ขึ้นอยู่บนเวทีแหละว่าจะทำได้ดีขนาดไหน นะครับ
ครับผม
ยกแรกมานี่เปิดเกมเลยไหมฮะ หรือว่าดูก่อน
ก็ยกแรกก็ น่าจะ ตั้งหลักปักปักชนเลยครับผมไฟนี้
ชนเลยนะ
ครับผม
อ่าฮะอ่าพี่เขาพร้อมชนอยู่แล้วแหละว่างั้น
ใช่พี่เขาเดินเดินหาเราอยู่แล้ว
อ่าฮะเดินต่อเดินนี่คิดว่าเราเราต้านทานเขาไหวไหม
ก็ จากไฟที่แล้วผมก็ก็คิดว่าผมทนได้ได้ครับ
นะครับเตรียมอะไรเป็นพิเศษไปเล่นงานพี่เขา
ก็ไฟนี้ก็จะเน้นเข่ากับศอกเป็นพิเศษครับ
เข่ากับศอกเน้นมาเป็นพิเศษเลย
ครับผม
นะครับซึ่งเชื่อว่าพี่เขาก็ดูเรามาเหมือนกันนะว่างั้นนะครับต่างฝ่ายต่างแก้กัน
ใช่ครับ
นะฮะถึงตอนนี้เรายังห่วงอะไรอยู่ป่ะครับ
ก็ตอนนี้ไม่ไม่ห่วงอะไรแล้วครับผมก็ เชื่อว่าถึงวันเต็มร้อยแน่นอนครับ
น้ำหนักตัวสักนิดหนึ่งไฟนี้ต่อยเวทเท่าไหร่ครับ
ไฟนี้ต่อยเวทร้อยสามสิบห้าปอนด์
แล้วตอนนี้เราเกินอยู่เท่าไหร่ฮะ
ก็ตอนนี้เกินอยู่ประมาณ สามโลสามโลสี่โล
สามโลสี่โลก็ประมาณลูกละแปดแปดเก้าโลแปดเก้าปอนด์ได้นะ
ครับ ครับประมาณนั้น
อ่าฮะช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะห่วงไหม
ก็ มีวิทยาศาสตร์การกีฬาเข้ามาช่วยก็ไม่ไม่ไม่น่าห่วง
เอาเรื่องนี้ก็ก็ใช้เรื่องนี้มาเป็นนั่นเหมือนกันนะ
ครับผม
ให้พูดถึงยอดเหล็กเพชรหน่อยครับคิดว่าอะไรที่ น่ากลัวที่สุด ของยอดเหล็กเพชร
ก็ ที่น่ากลัวของพี่ยอดเหล็กเพชรก็คือ อาวุธอาวุธครับ ก็สมชื่อเขาเขาเป็นจอมทำลายล้างครับผม ออกออกมาแต่ละดอกก็ เจ็บเจ็บมากครับแล้วก็ความอึดถึกทนนะ
คนเอานะ
อย่างอย่างคุณถ้าเป็นที่หนักที่สุดอะอะไรครับหมัดเตะขาหรืออะไรครับ
ก็น่าจะเป็นหมัดซ้ายตรงแล้วก็มีเตะขาด้วย
ไฟต์ที่แล้วเนี่ยก็ถือว่าเราเราสามารถผ่านอาวุธของเขาได้เพราะว่าทนได้ แล้วคิดว่าไฟต์นี้เนี่ยรูปเกมมันจะเหมือนเดิมไหมครับหมายถึงว่าสนุกเหมือนเดิม
ก็คิดว่ารูปเกมไฟนี้ก็สนุกเหมือนเดิมก็คิดว่าสนุกมากกว่าเดิมอะเพราะว่าผมก็ ปักหลักชนเลยไฟนี้
คิดว่าการชกหน้าจบลงด้วยกันน็อกเอาท์ไหม
ก็หวังหวังแบบนั้นแหละ
หวังสามแสนห้าเหมือนกัน
ครับผม
เออเห็นบอกได้ข่าวว่าจะเอาชัยชนะในนัดนี้ไปฝากลูกสาวด้วย ใช่
อ๋อใช่ใช่ครับ
น้องอะไรเอ่ย
น้องมะนาวครับผม
น้องมะนาวน้องมะนาวเขาเขาบอกคุณพ่อไงบ้าง
เขาก็ บอกว่าให้กำลังใจพ่อครับผมคิดถึงพ่อ อยากเจอพ่อเร็วๆนี้ครับผม
อ่าฮะพ่อก็จะเอาชัยชนะนั้นเนี่ยไปฝากลูกสาวตัวน้อย
ครับผม
เออนะครับ
เป้าหมายหลังจากนี้ของป้อมเพชรครับสมมติว่าเราผ่าน ไฟนี้ไปได้ เป้าหมายต่อไปคือ
ก็ ขอให้ผ่านไฟนี้ไปได้ก่อนนะ
ยังไม่ได้คิดตรงนั้น
ครับผม
ไปทีละสเต็ปก่อนแล้วกันนะ
ครับ
ครับผมนะท้ายนี้ฝากถึง เอฟ ซี แฟนคลับของเราหน่อยฮะที่คอยลุ้นให้กำลังใจเราอยู่ครับว่าอะไรกันดี
ก็ฝากถึง เอฟ ซี แล้วก็แฟนคลับป้อมเพชรแล้วก็แฟนคลับ พี เค ด้วยนะครับไฟนี้ก็ ไปสู้เต็มที่แน่นอนนะ มันมันเหมือนเดิมแน่นอนครับผม
ครับผมขอโชคดีครับ
ครับผมครับ